อ้าวผู้ใดมานั่งหน้ารถนำครับมื้อนี้ครับผมน้องซื้อหยังครับนี่น้องซื้อหยัง
อังเปา
ซื้ออังเปาโอ้ยนี่ก็ผมมาต่อโศกเจริญครับนี่จะนั่งหน้ารถนำครับซื้ออังเปาอยู่ปอใดเด้อนี่
ปหนึ่ง
อยู่ปอหนึ่งโอ้ยขึ้นรถน้ำผาขาดครับ <laughs> ขาขาดใส่กางเกงให้บ่
บ่ใส่
ฮะโอ้แห้งเนี่ย
บ่ใส่
อืมมันยังลิงลิงเกินอันนี้เด้อมันก็เต้นอยู่รูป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 เด้อกางเกงในก็ว่าใส่ก็ขึ้นหน้ารถได้อุ้มขึ้นเอาอันหนาวันนี้มักรถหยังก็มักรถหยังกัน
รถด
มักรถดำสิแต่งแต่งบ่
ำไป
คันไหนงามกว่าสามคันอยู่นี่
ของปองงามกว่า
รถอังเปางามกว่าโอ้สิไปเฮ็ดหยังเนี่ยใส่หยังเนี่ยจะงาม
บ่ใส่ทอใส่ทอสี่อัน
ปาด
ใส่ลำโพงห้าอัน
ปาด
ใส่แล้วก็ใส่ท่อดังหาร้อยอัน
ปาดใส่ใส่ใส่มันหาร้อยอัน
ใส่เต็มรถ
ใส่เต็มรถไทบ้านสิบ่ด่าบ่
มาแต่
ฮะ
มาแต่
ไทบ้านก็สิบ่ด่าบ่ท่อหนวกหูปานนั้น
ดังเลื่อนโลก
ฮะ
มันดังเบิ้ลโลก
หลังเวินโลกเอ้ยปังดหาร้อยท่อใส่ใส่แล้วจังสิเบิดหาร้อยท่อ
ใส่เต็มรถเลย
ลำโพงนี่ใส่ใส่บ้านนี่
ใส่ข้างในเลย
ใส่ข้างในมันสิบ่เป็นรถแห่บ่
โอ้ย
รถแห่อังเปามาแล้วซั่นบ่อยากครับ อยากขับบ่รถดำ
นะครับ
ขาถึงแล้วบ่เนี่ย
ถ้าถึงยังนี่เขาถึงยัง
บ่ทันฮอดอยู่
นี่
พวก
เขาก็ได้
พวงมาลัยกับบ่คันสาวได้อยู่
ฮะ
พวงมาลัยสาวกับบ่ทันฮอดอยู่
ทางเลขสาม
แม่นหมุนพวงมาลัยเป็นแล้วบ่
มันเป็นแล้ว
เข้าเกียร์เป็นบ่
เขาเกียร์วะ
แม่น
ยังมาท่านได้เป็น
นั่นใส่ใส่เข้าเกียร์แนวใดใส่สาวพวงมาลัยแนวใดหมุนพวงมาลัยแนวใดเอ้ยมันบ่เป็นรถไถเลยนี่มันเป็นปิกอัพเด้นี่
หมุนหมุน
นี่อยู่ปอใดนี่อยู่ปอใด
ปอหนึ่ง
สิขึ้นปสองบ่นี่ ปาด ลิงอ้าปากหิวเข่าแล้วนี่พวกนี้ กางเกงในคือว่าใส่นี่ เหี่ยวทางไหนเหี่ยวทางปากออกเลยบ่เหี่ยวทางปากลิงได้บ่ เดี๋ยว ไปขำไม่โค้บ่ กับจังกึมพูดจังกึม
บอกไม่อยากขับรถเป็นโคก
ครับรถลำ
แม่ขับรถเป็นโคกมันกาก
ว่า มันกลางแนวเลย
อะ มันกากของแต็กดินนะแต่งว่าเทแต่งว่าเยอะ
โหนแต่งมาเยอะ
แม่แต่งว่าได้เยอะ
โหรถดำจังแต่งได้เยอะ โอ้ ไปบอกพ่อใหญ่ซื้อให้เด้อ ขับเป็นแล้วไปบอกพ่อใหญ่ซื้อให้เด้อ เอาคันใหญ่ๆเด้อ
คันนี้ รถสิบล้อมาเลย
เอารถสิบล้อมาแล่นเลย โอ้ยขักว่าบาดเลย เอารถสิบล้อมาแล่น เออ สิเลี้ยงหยังก่อนดิพ่อใหญ่สิเลี้ยงหยังก่อนนี่
เลี้ยงหมูเป็ด
เลี้ยงหมูเป็ดจังได๋คุณเลิกปานนั้น
บ่แม่นนั่นน้ำเป็ดน้ำกาเฮ็ดพิซาน้ำ
เฮ็ดเป็นสาน้ำ
แม่ให้ปลาเล่น
มาให้เป่าเล่นโอ้ยเปิดสาน้ำอยู่บ่นี่ เปิดสาว่ายน้ำอยู่บ่นี่
บ่ บ่ บ่ได้เปิด
อ่าสาว่ายน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวไอ้ขึ้นมาเด้อหาไปเบิ่ง หาไอ้เท่านี้เด้อ อย่าดื้อเด้อ เอาละครับพี่น้อง อ่ามาเบิ่งคุณปอสองครับ จะถอยมาแล้วครับ แล้วล่ะครับยังจะเอานี่แต่งนี่ครับนี่ นิดเดียว มันคือว่าโฟกัสวะ นะครับฝีมือจังกึมครับ หาย่างไปเบิ่งใกล้จ้าครับ ดับเครื่องกันยัง ฮะ
เติมน้ำมัน
โอ้ ไปฟังนกหวีดจังกึมครับจังกึมใส่นกหวีด จังกึมใส่นกหวีดครับ ครับนกหวีดเพิ่น เฮ้ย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  ชอบสวนกันเลย เอ้ยเอ้ยถึงอีเลีย ฮะเป็นยังก็จังกึมครับ ไปทางไหนแล้วครับ
ยัง อ่อนแล้ว
ฮะ เป็นจังกึมสาวครับเริ่มบอกว่าเกิดนั่งก็กูนานจะขับรถมาสั่น
เอาอย่าง
มากวน
เขาดำ
เออ
น้ำไม่ดีเหมือนบ่
เออร้านมันนี่นี่เนาะ
ผู้ใหญ่เลยวะ
อยู่ปหนึ่งแล้วล่ะ
ว่า
เออ
ไม่พี่ขวบลูก บอกอะไรกันสูงจังหวะ
ลอกซ้ำไหนนี่
ทำเขาเองวะ
ไปบนสองสั้นลงอีกที่สนะ
ต้องหนีน้องไม่แค้ไม่หนึ่ง
โอ้ตลาดไปเยอะนั่นอีก
ตอนนี้ข้างล่างอีก โครงการนี้เลยน้องไง
น้องไง โอ้ขันไว้ให้เราเนี่ย
พุทธไปทะเบียนพระเรียน
ฮะ
พุทธไปทะเบียนพระเรียนละ
เอ้ยนี่สิพูดแล้วเนี่ยพูดครับว่าเบิ่งมุมสูงครับจังกึมขุดครับ เป็นสโลปครับมองกับเบี้ยวแล้วแง่งอยู่มองเดียวครับมองมันกินเหล้าครับ เบิ่งเบิ่ง ให้ลงไปเนี่ย
ลงที่โด
เดี๋ยวเปล่านี่เนาะ
ว่างไว้ครับโอเคโอเค โอเคโอเคเนี่ยโอเคเอาไปไปเลย อ่ามันช่วย
โอ้เนี่ยลอกให้ลอกไปหานี่ป่ะครับนี่อันนี้ขันได้ป่ะ
กันกันไปนี่พวกพ่อกับจังมาเอาเองกันนะ
โอ้
ช่วงนี้เป็นสักวันนานพ่อมันจังจะเป็นเป็นไป
ครับ
เขาปั้นผู้ไว้นั่งกัน
อ๋อครับ
ว่าหมาย ละ ไอ้ผู้ไว้ให้ท่านคือดอก จะตัดงานไปเรื่อย มันอะไรก็ได้แต่มันบ่หมด
ว่าอยากขับรถว่าครับนั่งทั้งหน้ารถน้ำ
โอ้
<laughs>
โหจริงตรงนี้จริงไว้ เออแล้วบอก ผมไปมีจับมีไว้ก็ให้มันพอ ให้มันพอกันแล้ว มันใจนานี่เลย
มาเบิ่งนกหวีดบักกึมครับ
ผู้ได้กันเขาว่าเดี๋ยวดู
มันคือดังบ่แห้งวะ
แต่มานี่ไปก็ไป ไปที่ไปนั่นนี่คือ ตอนนี้มันได้จริงๆเจ้าอาจารย์พ่ออยู่มั้ง
ครับพ่ออยู่
ว่าจ้ากันพ่อ ว่าผม ผมชอบเลยเลยวันที่ พ่อเขาจะเป็นพ่อเลย
มึงครับ ต้องขึ้นบนหลอกนี่แปลนบ่เลย ตรงบ่ครับพี่น้อง นี่ผมว่ามองนี่นี่ ไอ้ยมันเถือกกูนะ ต้องเริ่มออกแบบครับมัน มองนี่ ว้าย มัน ผมว่าจังฟิวฟิว ติดโบเลย ไปไม่โค่นหนังเนี่ยเราติดโบอะ รถไถมาแล้วครับ รถไถมาใส่ดินครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งล้อส้มรถไถครับ เป็นยังไงโปรดติดตาม นะครับ ฮะ ไปแล้ว ขอจะผมไปเบิ่งฟังเขียวกันครับนิดนึงครับ เออ ตัดมาผีครับ
ไอ้รถมึงเที่ยว
อืม
ขับคันไหน
อันไหนครับ
มึงขับคันไหนรถ
เขาห้อง
กูเอามึงไปไปงัดคอออกใส่กู
โอ้ งัดล้ออยู่ไหนอ่ะ เหี้ยมครับ
เออ เดิน ไปงัดคอออกใส่กูเนี่ย เอาเลยเบิดนี่ ก็ในงานไม่ไว้ รับจบก่อน
คุณถอยไปไปคุณน้าออกถอยไปเลย
เอาเลยรถด่วนเขาเลยรถด่วน เร็วๆของของของนี่ นี่ขั้นแรกขั้นแรกของหนูก่อน
ยังอยู่อ่ะ
ดำซิ่งดำซิ่ง
เอาเอาไปดำเลย
ดำซิ่ง
โอ้ยไปได้บ่เนาะ
ไปเลย
ไปแล้วครับไปจะ สูบยาตลอดเม็ดมือครับ ไปแล้วครับรถด่วน
ละมานี่ละ ปั๊บ ว่านี่
คนสองสองตาก็เต็มเลย
เต็มสองตันหรือสามตันใส่จะเก่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนักกว่าครับ มาแล้วครับ ขาสู่ ครับเสียงฟังเสียงครับ งานด่วนงานเฝ้าครับ รถด่วน <laughs> ไปครับ ไปแล้วครับ ออกตัวซิ่งนะซิ่ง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  ซิ่งซิ่งนะ ไปเลย <laughs> ว้ายโอ้ยจีดินปกล้วยเลย เอาครับเดี๋ยวผมไปถอยรถ น้องอ้วนตายด้วยครับ น้องอังเปา ครับเราจะไปหา เออ
เอาเงินฟิกไหม
เนาะอะไร
เอาไอ้ฟิกกับพ่อตาบอกจริง
อะไร ไม่ใช่เป็นยัง เออ
ไอ้ฟิก ไอ้ฟิก ไอ้ฟิกก็ในฟิกไหม ไอ้ฟิก
คือบ่ถอยเข้าไปใส่ให้แน่ ฮะ
นั่งอยู่ทำไม
ขับบ่เนี่ยขับบ่เสียครับขับบ่
ฮะ
ขับบ่เสียครับ
ครับ
ขับบ่
ครับ
อ๋อ
ใครครับ
เออไงครับ
ใครครับ
เห็นนายเขาเกียร์น่ะไหนเอาเขาเบิ่งเขาเบิ่ง เขาเฮ็ดจังไหนก่อนลองเฮ็ดให้เบิ่งสาธิตเบิ่งอย่าเฮ็ดจังไหนก่อน
เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
เขาเกียร์ก่อนต้องเหยียบคาดก่อนขาซ้ายนี่ เหยียบลง เหยียบลงก่อนที่เขาเกียร์หนึ่ง
ขอเกียร์หนึ่ง
แม่นนี่เลขตามนี่นี่เลขมันตามนี่นี่
เด็กหนึ่ง
เลขหนึ่ง
เด็กหนึ่ง
แม่น
ในข้างหลัง
ข้างหลัง อย่าไปฝ่าเอาลงเด้ <laughs> อยากขับวะ
ครับ
เดี๋ยวจะว่าขับไงขึ้นก็ยังขับเนาะ หันหน้ามาเนี่ย ปิดคลิปนะ ฝาก กดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
นะครับ
นะครับ
<laughs> เพื่อเป็นกำลังใจ
ขอกำลังใจ
ในการทำคลิปต่อๆไป
เรียนใจทำคลิปต่อต่อไป
ครับผม
ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายนะ บายนะ <laughs> ไปแล้ว